วันนี้นะครับ ทาง อำเภอโพชัยได้ร่วมกับหน่วยงานที่ เกี่ยวข้องนะครับทั้งในระดับจังหวัดและในระดับ พื้นที่นะครับ
ตัวใหญ่นะครับ
ได้จัดเวทีในการ
ตัวใหญ่ค่ะ
ที่ได้ร่วมกันนะครับ
อันนี้คือฝนช้าตามธรรม
หารือเพื่อที่จะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแหล่งหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ด ในพื้นที่ตำบลคำพะอุงอำเภอโพชัยนั่นก็คือแหล่งค้นพบซากฟอสซิลหอย
เจอยังครับ
สองฝา นะครับ
เจอแล้ว
จาก ข้อมูลของ
แค่ตามนี้นะครับถึงจะได้หอย
นักวิชาการจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับที่ได้ลงพื้นที่สำรวจ นะครับแล้วก็อยู่ในระหว่างการประกาศเป็นพื้นที่สำรวจนะครับแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ของกรมทรัพยากรธรณี นะครับสันนิษฐานเบื้องต้นนะครับว่ามีอายุราว
ครับตัวขนาดนี้ก็มีครับช่วงนี้ตัวใหญ่
130 ล้านปี นะครับเป็นยุค เดียวกับไดโนเสาร์ นะครับแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับที่ มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดในบรรดาฟอสซิลหอยนะครับ ในภาคอีสานเนี่ยนะครับมีประมาณ 6-7 ชนิดนะครับและก็มีตัวอย่าง
เจอยังครับ
อย่างน้อยก็ 5,000 อย่าง 6,000 ตัวอย่างซึ่งตอนนี้นะครับ
เจออันนี้ได้เยอะแล้วค่ะเนี่ยค่ะ
ทาง มหาวิทยาลัยมหาสารคามกำลังนะครับมาทำข้อมูลนะครับและก็ใส่รหัสของทุกอย่างนะครับซึ่ง
ค่ะ
ถือว่าเป็น
จริงมันจะฝังอยู่นะคะ
อุทยานธรณีนะครับเป็นทรัพยากร
เราต้องรอให้น้ำธรรมชาติน่ะมันชะออกมาค่ะ
ของชาติที่มีค่าที่น่าสนใจ นะครับที่จะยกระดับและพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ
น้ำฝนนี่แหละเราไม่ต้องไปขุด จะละลายออกไปได้
จะขึ้นไปเองใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราจะมองเห็นเลยเนาะเพราะว่าช่วง
เราจะมองเห็นค่ะ เพราะพวกนี้ น้ำจะละลายดินออกทั้งหมดก็จะเหลือหอยที่เป็นอยู่